สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะ passkung gamer review นะวันนี้ก็มาอยู่กับ FIFA สิบห้า นะวันนี้ก็ ยังมาสุ่มแพ็คนะสามใบนี้นะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะฮะ จริงๆทีมผมนะโหดกว่านี้นะแต่ว่า ในรหัสนี้นะเป็นรหัสใน iPad นะก็ มันเลยดูกากไปสักนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็ เล่นเล่นไปก่อนนะเพราะว่าทีมจริงเนี่ยมันเป็นแมนยู full team นะในโทรศัพท์ผมอีกทีหนึ่งนะแต่อันนี้เป็นใน iPad นะก็ มาสุ่มแพ็กกันก่อนเลยครับมาเปิดประเดิมด้วย Brown Pack นะฮะ Random สิบสอง item ฮะ เปิดไปแล้วครับได้ เอ่อเดียด้าเดียด้าอะไรสักอย่างเนี่ยครับเดียด้าครับ โกลีนะฮะ แล้วก็ เดวิสันเดวิสันนะฮะ ลูคัสโซซ่า มีแต่ อ้าวอันนี้ไม่ได้ ขอต่อสัญญาไว้ก่อนฮะ ไม่มีฮะ sell sell all ไปเลยฮะร้อยสามหกบาท ประเดิมด้วยแพ็ค silver pack ทีมโฮเวิร์ดนะฮะ เปิดกันเลยครับนี่ต่อสัญญานะ ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะ ผมจะไม่เอาหมดนะ Player Heading Fitness ต่อสัญญาล้วนๆ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ ขายให้หมดไอ้เอานี้อันหนึ่งครับ Pixel ออไปเลยศูนย์บาท ต่อไปครับ Silver Pack ของเอเดนาซานะฮะ ได้ไอ้ลุงแก่ๆมาคนหนึ่งนะ การต่อสัญญานะครับ ไอโตครับ ได้ตังมาด้วยฮะสองร้อย แล้วก็ quick sell all ไปครับ โอเคนะตอนนี้เรามีตังค์อยู่สองหมื่นหนึ่งนะฮะ สองหมื่นเลยเหรอวะ สองหมื่นเลยเหรอ สองหมื่นนี่ซื้อ สองหมื่นจริงเหรอโอ้ แอล เอ็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอจัดแป๊บนึงครับ ไม่เอา B ไปเล่น แอล เอ็ม ได้วะ ซี เอ็ม มีตัวโหดไหม ไม่มีฮะ เฮ้ย มี มีของว่ะ ไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาซื้อกันก่อนนะฮะ ดิโก้คอสตานะ ก็ถือว่า เล่นกันได้ดีนะ ในทีมเชลซี ก็มาดูราคากันก่อนนะ ดิโก้คอสตา ราคาอยู่ที่ สี่หมื่น เลยครับ ตอนนี้อินฟอร์มอยู่นะ ราคาเลยขึ้น คอซ่า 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 รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ครับ นี่คัวดาโดนะฮะ วิ่งเก้าสิบสามฮะ เอาเลยฮะ คัวดาโด วิ่งเร็วมากฮะ ตัวนี้ เอ้า อะไรวะ หลุดนะฮะ งั้นก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็วันนี้ก็แค่มารีวิวแพ็ค สามใบนะฮะ ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ